สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี ขอเสนอข่าวกิจกรรมการพัฒนาจังหวัดของผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด และส่วนราชการจังหวัดประจำเดือนเมษายนที่ผ่านมา ที่เผยแพร่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์หรือ NBT เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 21 เมษายนที่ผ่านมานายมนัส โนนุช กรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน มูลนิธิ Miracle of Life เป็นผู้แทนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ประกอบพิธีเปิดงานสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิม องค์ต้นแบบปิดทองพระหัตถ์และลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันจันทร์ที่ 9 เมษายน นายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำพระสงฆ์นิกรในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์ร่วมพิธีถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เพื่อร่วมแสดงความอาลัยและส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย โดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชน ร่วมพิธีถวายดอกไม้จันทร์ที่ศาลาการประเรียนวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงอำเภอเมืองนครสวรรค์ในภาคเช้า เวลา 22 นาฬิกาวันเดียวกัน หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เสด็จขึ้นพระราชทานเพลิงและถวายพระเพลิงพระศพเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้เป็นประธานในพิธีเผาดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ณ เมรุวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง เวลา 9 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา นายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประธานในการวางพานพุ่มถวายราชสักการะ เนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ในวันที่ 6 เมษายนของทุกปี ซึ่งถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของไทย เป็นวันที่เราจะร่วมกันรำลึกถึงพระราชกรณียกิจอันสำคัญยิ่งในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและบรมราชจักรีวงศ์ เวลา 9 นาฬิกาของวันพุธที่ 25 เมษายน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้นำส่วนราชการพ่อค้าประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนวางพวงมาลาหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนเรศวรราชาธิราช หรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งตามมติเห็นชอบโดยคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2548 ได้กำหนดให้วันที่ 25 เมษายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นวันรัฐพิธี ทางจังหวัดนครสวรรค์จึงได้กำหนดจัดพิธีดังกล่าวขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ยิ่งต่อปวงชนชาวไทย เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ มีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อนำปัจจัยเข้ากองทุนรัตนพัฒน์ ซึ่งเป็นกองทุนที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานให้กับวัดตากฟ้า เพื่อนำปัจจัยไปสนับสนุนเป็นค่าภัตตาหารให้กับพระภิกษุสามเณรวัดตากฟ้าพระอารามหลวงพร้อมทั้งถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย จังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีถวายองค์พระป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินและกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี 2555 ที่วัดนครสวรรค์พระอารามหลวงเมื่อวันอังคารที่ 10 เมษายน ทั้งนี้เพื่อจัดหารายได้สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินจัดหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท โดยรายได้จากการทอดพระป่าสมทบกองทุนทั้งสองดังกล่าวเป็นเงิน 152,020 บาท และกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์เป็นเงิน 1,353,696 บาท สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1ในฐานะที่เป็นองค์กรผู้นำด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมแสดงผลงานทางวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทยร่วมใจส่งเสริมอาชีพ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 เมษายน เพื่ออนุรักษ์มรดกไทยวัฒนธรรมไทยเป็นตัวอย่างของการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้อาวุโสและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษาของจังหวัดนครสวรรค์ ตลอดจนสนองตอบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในการส่งเสริมอาชีพและผลิตภัณฑ์ของนักเรียนพร้อมกับเป็นการเตรียมความพร้อมการพัฒนาบุคลากรเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 อีกด้วย คณะทำงานการแก้ไขปัญหาจราจรและอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2555 จังหวัดนครสวรรค์ ได้สรุปผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาของนครสวรรค์ โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ได้สรุปยอดอุบัติเหตุและการบาดเจ็บเสียชีวิตในช่วง 7 วันปลอดภัยคือวันที่ 11 เมษายนถึง 17 เมษายนที่ผ่านมา มียอดอุบัติเหตุเกิดขึ้น 118 ครั้ง เพิ่มจากปีที่แล้ว 3 ครั้ง ผู้ได้รับบาดเจ็บ 120 รายเท่ากับปีก่อน และเสียชีวิต 10 ราย น้อยกว่าปีที่แล้ว 3 ราย ยอดผู้เสียชีวิตติดอยู่ในอันดับ 4 ของประเทศไทย จังหวัดนครสวรรค์ได้นำหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนในจังหวัด ออกบริการประชาชนตามโครงการเยี่ยมเยียนประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ ที่บริเวณวัดหัวดงใต้ตำบลหัวดงอำเภอก้าวเลี้ยว เมื่อวันอังคารที่ 24 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา เพื่อรับทราบสภาพปัญหาในท้องที่ติดตามงานโครงการต่างๆและการนำบริการภาครัฐไปสู่ประชาชนในพื้นที่มีประชาชนมารับบริการเป็นจำนวนมาก จังหวัดนครสวรรค์โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ได้จัดงานวันแห่งครอบครัวและสมัชชาครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา ที่ศูนย์สามวัยสารสายใยรักแห่งครอบครัว ในบริเวณเทศบาลตำบลตากฟ้าอำเภอตากฟ้า เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของครอบครัวสมาชิกในครอบครัวเข้าใจบทบาทที่เปลี่ยนแปลง มีการจัดแบ่งกลุ่มรับฟังความคิดเห็นต่อร่างมติข้อเสนอสมัชชาครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์ นอกจากนี้ยังมีการมอบประกาศเกียรติคุณครอบครัวร่มเย็นผู้มีบทบาทในการขับเคลื่อนสมัชชาครอบครัว มีการแสดงการละเล่น การถ่ายทอดภูมิปัญญาของผู้สูงอายุอีกด้วย ชาวนครสวรรค์ร่วมต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์คนใหม่พร้อมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดคนใหม่ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา นายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์คนใหม่ พร้อมด้วยนางปิยธิดาเรืองจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์คนใหม่ ได้เดินทางมารับตำแหน่ง โดยได้เข้าสักการะศาลหลักเมืองและพระพุทธศรีสวรรค์หรือหลวงพ่อศรีสวรรค์ ที่เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดนครสวรรค์ประดิษฐานอยู่ณอุโบสถวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ ได้เดินทางเข้าสักการะแล้ว มีข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวพิษณุโลกเป็นจำนวนมากเดินทางมาส่งพ่อเมืองและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ของเรา และในโอกาสเดียวกัน ข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์จำนวนมาก ได้รอต้อนรับมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีในการเดินทางมารับตำแหน่งของผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดคนใหม่ จากนั้นในช่วงเย็นมีการแข่งขันฟุตบอล
ครับก็ขอเสียงตบมือต้อนรับท่านผู้ว่าด้วยนะครับ
เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง ส่วนราชการจังหวัดพิษณุโลกและส่วนราชการจังหวัดนครสวรรค์
นั่งลงนะครับเนี่ย เจนธีรเดชหล่อขนาดไหนท่านผู้ว่าเราก็คงไม่แพ้นะครับดูเนี่ย
ที่สถาบัน ราชภัฏหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ท่านอดิศรศรีเพชรนะครับจากแม่วง
จังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์จะนำเสนอข่าวกิจกรรมการพัฒนาจังหวัด
มาลูกนี้ข้อเท้าดี
ของผู้ว่าราชการจังหวัด
ออกมาหน้าประตูครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัด
โอ้โหเตะพลาด
ส่วนราชการ
ประทีป
พอสถาพนิชนะครับเนี่ยตัดบอลออกมา
ต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์ ประจำเดือนพฤษภาคม
ให้กับทางผู้เล่น
ในโอกาสต่อไป
รู้สึกจะเพิ่มมาอีกท่านหนึ่งครับคือท่านผู้กำกับคีรี
สวัสดีครับ
แต่บอลอยู่ครับลูกนี้กระชากลากเลือไปแล้ว